เปิดงานสวยลูกค้ารีวิวได้นะสวยไม่สวยรีวิวได้นะเผื่อวันหนึ่งฟุกขึ้นมาบอสจะแจกอะไรขึ้นมาอีกสำหรับคนรีวิวทำได้เลยลูกค้าทักมาแจ้งได้เลยนะ
ลูกค้า กระสอบนี้จัมสูทยีนผู้หญิงนะคะขาสั้นยีนเดี๋ยวหนูดูก่อน
อะไรร่วง
ขาสั้นยีนเดี๋ยวรอสักครู่นะอันนี้จะเป็นจัมสูทยีนผู้หญิงเดี๋ยวให้แอดมินเปลี่ยนปักหมุดราคามาให้นะตัวนี้เป็นรหัส B1318 นะคะลูกค้าขา B1318 ชุดจัมสูทยีนหญิงลิ้นจะพันกันพูดยากเหลือเกินชุดจัมสูทยีนหญิงนะคะลูกค้าตัวนี้เป็นงาน45กิโลราคาเพียง 2,900 บาทเท่านั้นอุ้ย วินเทจเวอร์ตัวนี้
2,900เหรอ
2,900 ค่ะบอส
ปาติโท
2,900 เท่านั้นนะแล้วก็ถ้าใครรับรีวิวหนูลดไปให้อีก500 บาทเหลือเพียง 2,400 บาท สีแดงตัวนี้เวอร์มากถอยหลังไปหน่อยแพ้เมื่อกี้โชว์ไม่เห็นทรง โชว์ข้างบอสเนี่ยโอ้โห เป็นแดงที่แบบว่าตัวแม่เวอร์ ตัวแม่เวอร์ลูกค้าขารีวิวเอาไปเลย 2,400 บาท 2,400 บาทสำหรับลูกรีวิวใครอยากได้ CF รีวิวมาเลยนะคะลูกค้าขาใครอยากได้ CF รีวิวมาเลยตัวนี้ก็เคยเปิด
มีทรงเอี้ยมด้วย มีทั้งเดททั้งเอี้ยม
ใช่ มันจะค้าปนไปนะลูกค้าจะมีทั้งทรงเอี้ยมแล้วก็ทรงแบบว่าพวกเดรสพวกจัมสูทอะไรอย่างเงี้ยก็คือคะรวมกันไปนะคะลูกค้าขาเนี่ยงานก็จะประมาณนี้เลยลองดูรีวิวก่อนได้ <coughs> งาน45กิโลนะลูกค้าจำนวนตัวหนูก็จะตีให้ประมาณ120บวกลบตัวละกันเพราะว่ามันมีตัวยาวออกด้วย120บวกลบตัวโดยประมาณอาจจะ100ถึง120ประมาณนั้นนะคะลูกค้าขาโดยรวมต้องเอาไปลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะบางตัวนี้ก็คือแบบว่า
นี่
มาแบบโอ้โห
ยาว
ทรงสวยทรงตัวแม่ก็มีนะ ทรงตัวแม่ทรงสวยทรงเท่ทรงแบ๊วงานแบบงานปงงานปักอะไรอย่างเงี้ยก็มีให้ลุ้นในกระสอบเลยลูกค้าค่ะเอาไปเปิดลุ้นกันได้ทำราคากันได้เลย
แจ้งแอดมินหน่อยบอกว่าให้เปลี่ยนชื่อรายการว่าให้ใส่เอี้ยมยีนไปด้วย เดยีนเอี้ยมยีน
เดี๋ยวให้แอดมินโอเคค่ะ แอดมินหลังบ้านค่ะเดี๋ยวรบกวนเปลี่ยนชื่อรายการให้หน่อยเป็นชุดจัมสูทเอี้ยมแล้วก็เอี้ยมยีนใช่ไหมบอส
ใช่
ชุดจัมสูทแล้วก็เว้นวรรคเอี้ยมยีนหญิงให้หน่อยนะคะตัวนี้มันติดเอี้ยมยีนไปด้วยเดี๋ยว
ขาสั้นยีนชายมีของปะ
รบกวนเปลี่ยนนิดนึง นี่งานประมาณนี้เลยลูกค้าค่ะใครตามหาอยู่นะตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สวยอะ สวยแล้วดูตัวยาวออกดีด้วย
ขาสั้นยีนชายเรามีของไหม
ขาสั้นยีนชายเหรอเดี๋ยวหนูเช็คให้นะคะ เช็คงานให้สักครู่ค่ะพี่
หรือจริงๆมันคือเอี๊ยม
เราแปลมาผิด
แต่มันก็มีเดทนะ
ส่วนใหญ่มันก็คือเอี๊ยมใช่ไหม
เยสจริง
จัมสูทเอี๊ยมยีนหญิง
เยี่ยมตอนนั้นเลยนะ
ส่วนใหญ่จะติดเอี๊ยมนะลูกค้าตัวนี้แล้วก็จะเป็นตัวยาวค่อนข้างเยอะเลยติดเอี๊ยมแล้วก็ตัวยาวค่อนข้างเยอะเลยนะคะ พี่อ่อนละมุนมีอยากดูของแบบรหัสไหนไหมเดี๋ยวหนูลองดูให้ ยีน รหัสเยอะมากลูกค้า keyword รหัสเยอะมาก พี่อ่อนละมุนมีรายการไหนที่แบบอยากดูไหมรหัสไหนที่พี่อยากดูเดี๋ยวหนูลองเช็คให้ เหมือนมันไม่มีเลยขาสั้นยีนชาย ยีนขาสั้น
เป็นจัมสูท
ยีนขาสั้นตอนนี้มันจะเป็นของผู้หญิง ของผู้หญิงเลย
ขากระดิ่ง
แล้วก็จะมีเป็นงานปนค่ะพี่แล้วก็จะมีเป็นงานปนนะ ส่วนใหญ่จะเป็นงานเอี้ยมใช่ไหมคะบอส
ใช่เอี๊ยม
เอี้ยม
จัมสูทยีนจะน่าจะประมาณ 10%
ใช่ตัวนี้จะติดจำสูตรประมาณ 10%
เรามีกี่ลูกคะ
อันนี้ใช่ไหมบอส หนูเช็คของให้1318ตอนนี้ถ้าเป็นยีนชายล้วนขาสั้นอ่ะพี่มันไม่มีมันจะมีเป็นงานปนผู้หญิงนะคะของ KR นะ อันนี้มีอยู่8ลูกค่ะบอสมีอยู่8ลูก
รหัสอะไรอะ
1318ค่ะ B1318 มีเข้ามาใหม่อีกหรือเปล่า
ปล่อย1,900เลย
อ่ะปล่อย 1,900โอเคอ่ะโอเคค่ะตัวนี้รายการมันมา
ทั้งหมดเลยทั้งล็อตเลย
ไม่ชัวร์ว่ามันรายการกับสินค้าด้านในมันไม่ตรงกันเนาะมันจะเป็นงานเอี้ยมซะส่วนใหญ่ กระสอบเนี้ยเอี้ยมซะส่วนใหญ่นะคะแล้วก็จะติดงานจำสูตรอะประมาณแค่ 10% นะลูกค้าค่ะแต่ถ้าใครอยากได้บอสเปลี่ยนราคาปล่อยให้เอาไปเลย 1,900 บาท ใครเห็นแล้วอยากได้เอาไปเลย 1,900 บาทจาก 2,900 ลดไป 1,000 บาท
ทั้งลูกรีวิวและลูกใหม่นะลูกค้าเอาไป 1,900
ใช่ค่ะทั้งรีวิวและลูกใหม่อันไหนที่แบบว่ามีอยู่ในสต็อกปล่อยราคา 1,900 หมดเลย ตอนนี้ปล่อย 1,900 หมดเลยสำหรับรหัสนี้นะ
ถ้าใครขายเอี้ยมมาถือว่างานสวยเลยใหม่
B1318
ดู
นี่แต่งานยังสวยนะถ้าใครขายเอี้ยมอยู่ชอบเล่นงานเอี้ยมนะลูกค้าขาตัวนี้ 1,900 คุ้มมากงาน45กิโลจำนวนก็ประมาณนั่นแหละ120บวกลบตัวโดยประมาณนะคะลูกค้าขา120บวกลบตัวโดยประมาณนะคะ